เออ เออ ที่ไหนเนี่ย อืม เออลืมเลย ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เอ้ย <laughs> เล่นไม่เป็นอ่ะเออ เล่นไม่เป็นนะผมก็เล่นมาคร่าวๆแล้วก็พอรู้เรื่องอะนะ อืม อะไรเดีย เอ้ยอะไรไม่เคยเสก เออ อะอะ อะไรเนี่ย เออช่วยฉันด้วย เออ เออ ผ่านภารกิจเฉยเราจะ อะ อะ เออเอออะเราจะ เอ๊ะทำไม มันไม่ตายอ่ะ ไม่ได้เราต้องเพิ่มอานุภาพครับ ตูม ตูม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  ตูม ตูม <laughs> ไม่รอดแน่ ลองครับลอง จะเออ ทำไมมันไม่ อะ อะอะอะจะ อะ อะ อะไรเนี่ย ฉันเล่นไม่ รีโมทก่อนเลยอันตรายเนี่ยอันตรายไม่ดีไม่ดี อืม อยากลอยได้อะทำยังไงอ่ะ อืม อืมลองดู <laughs> โอเคโอ้ หล่อเลย พอดีเขาอยากบินได้ฮะปึ๊บ เออ เจ๊ เฮ้ย โอ้บินได้แล้ว บินได้แล้ว บินได้แล้ว เย้บินได้แล้วโอ้โห โจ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 บินได้แล้ว โอ้โหสูงกันนะเนี่ย เขาจะ อะ มา เอาเชื่อไม่ตายด้วย เย้เก้โห อะ เออ อะอะ ลูกจงลงมา อ๋อเรา ไม่เราจะแม่นนะ เออ <laughs> จิ้นนะ อืม เฮ้ยเออเคคืออะไรอ่ะ อืม มันคืออะไรกันเนี่ย อืม อืมอืม อืมจะได้ขับได้โอเค เราต้องมีที่นั่งของเรา อ่าเราจะ มาโอ้โห เราที่นั่ง VIP แล้ว อย่าเพิ่งดิ โอเค อืม จุด โอเค ปะได้แล้วโอ้ เออ อะ อะไรเนี่ย ถ้าทางมันจะเบาไป เออ ใส่ผิด มันสีเยอะ สีทุกที่ ยกเว้นแต่ข้างหน้า โอ้โห ถ้าไม่แรงนี่ ก็ไปแล้ว โอ้ย พอเลย พอเลย ก็ขอคุณท่านที่รับชมนะครับ ก็โชคดีกับปิดเทอมนี้ ขอให้นู่นนี่นั่นเจริญรุ่งเรืองนะ ขอให้สอบผ่านทุกคนนะครับ โอเค โอเค เจอกันครับ สวัสดีครับ